Here's the introduction of the 2025 Honda HRV translated into Thai. ขีดขีดขีด Honda HRV 2025 คือรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัย สมรรถนะที่ประหยัดและเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำสมัย ด้วยรูปลักษณ์ที่ปรับโฉมใหม่ห้องโดยสารที่สะดวกสบายและเทคโนโลยีล่าสุด HRV 2025 จึงตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยว มอบประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นใจและเชื่อมต่อกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้อย่างลงตัว ขีดขีดขีด อยากได้แบบเป็นทางการขึ้นอีกนิดไหมครับ ได้เลยครับนี่คือคำแนะนำเฉพาะ ดีไซน์ภายนอกของ Honda HRV 2025 เป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายนอกของ Honda HRV 2025 Honda HRV 2025 มาพร้อมดีไซน์ภายนอกที่โฉบเฉี่ยว ทันสมัยและแข็งแกร่งเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้ดูเรียบหรูและมีความสปอร์ต กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ผสานกับไฟหน้าแบบเลดทรงเพรียวให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น เสริมด้วยล้ออัลลอยลายสวยขนาด 17 นิ้ว และเส้นสายข้างตัวรถที่ไหลลื่น เพิ่มความโดดเด่นในทุกมุมมองทำให้ HRV 2025 เป็นรถที่ดูทันสมัยและน่าดึงดูดตั้งแต่แรกเห็น ขีดขีดขีด อยากได้แบบสั้นกว่านี้หรือขยายให้ละเอียดขึ้นอีกก็ได้นะครับ บอกได้เลย ได้เลยครับนี่คือคำอธิบายเฉพาะดีไซน์ภายในของ Honda HRV 2025 เป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด ดีไซน์ภายในของ Honda HRV 2025 Honda HRV 2025 มาพร้อมห้องโดยสารที่ออกแบบอย่างประณีต เน้นความกว้างขวางโปร่งสบายและใช้งานได้จริงวัสดุภายในเลือกใช้เกรดพรีเมียม ให้สัมผัสที่หรูหราพวงมาลัยและคอนโซลกลางออกแบบใหม่ เพื่อความสะดวกสบายและการควบคุมที่ง่ายขึ้น เบาะนั่งสไตล์สปอร์ตโอบกระชับพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่ยืดหยุ่น ระบบอินโฟเทนเมนต์ทันสมัยรองรับการเชื่อมต่อไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการขับขี่ที่เพลิดเพลินและเชื่อมต่อกับไลฟ์สไตล์ได้อย่างลงตัว ขีดขีดขีด อยากให้ผมเสริมรายละเอียดเพิ่มเติม เช่นโทนสีภายในหรือฟีเจอร์พิเศษในแต่ละรุ่นย่อยไหมครับ ได้เลยครับนี่คือคำอธิบายเรื่องสมรรถนะเครื่องยนต์ของ Honda HRV 2025 เป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด สมรรถนะเครื่องยนต์ของ Honda HRV 2025 Honda HRV 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุด 119 แรงม้าและแรงบิด 145 นิวตันเมตร จับคู่กับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ให้การขับขี่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน รองรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้โครงสร้างตัวรถยังได้รับการออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ เพิ่มความมั่นคงและการควบคุมที่แม่นยำยิ่งขึ้น ในรุ่นต่างประเทศจะมีตัวเลือกเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร 158 แรงม้าสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะที่เร้าใจมากขึ้น ขีดขีดขีด อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องอัตราเร่ง หรือระบบขับเคลื่อน FWD AWD ด้วยไหมครับ แน่นอนครับนี่คือข้อมูลเรื่องความเร็วของ Honda HRV 2025 เป็นภาษาไทย ขีดขีดขีด ความเร็วของ Honda HRV 2025 Honda HRV 2025 สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ประมาณ 220 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพถนน อัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ประมาณ 10-11 วินาทีสำหรับรุ่นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร ระบบเกียร์ CVT ช่วยให้การเร่งความเร็วต่อเนื่องนุ่มนวล และตอบสนองได้ดีในการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล ขีดขีดขีด อยากให้ผมสรุปเป็นตารางสั้นๆ หรือเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าๆด้วยไหมครับ จุด หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสเปคของแต่ละรุ่นย่อย หรือรายละเอียดเกี่ยวกับสีและอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติม โปรดแจ้งให้ผมทราบครับ You welcome. If you need more information, comparison, or help with anything else, feel free to ask anytime. ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยนะครับ ถ้ามีอะไรอยากให้ช่วยเพิ่มเติมบอกได้เลยครับ